เป็นไผล่ะ มามึงดู
เออเดี๋ยว
ข่อยเอาสมมุติเรียนกับผู้เจ้าเด้
เออเดี๋ยวพวกเพื่อนละ
เนาะ
บ่อยนี่แหละ
จานบ่
ครับครับ
ข่อยเอาสมมุติเล่นกับหมู่เจ้าเด้
เออคนโทษโทษที่ไหน
เจ้าระวังไว้ดีๆข่อยจดทะเบียนสมรสเด้
ครับครับครับ
เออข่อยซ้อมมาแต่โดนข่อยฮู้จัก
ครับครับเข้าใจเข้าใจ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้นี้ดู โอ้ยจะเป็นคือกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดสุดยอด
ขอขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
ข่อยสิเอาสมมุติจัดการกับหมู่เจ้า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
พี่น้องไป มาเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนี่ฮัน
เออ
อันนี้จะค่อยๆเล่นค่อยไปเลยค่อยไปเดี๋ยวค่อยค่อยขอโทษขอโทษไหน
ข่อยเอาแท้เด้
บ่บ่ค่อยเบาค่อยเบา
ข่อยเฮ็ดซ้ำนี่มันหน่อยเด้
โอ้ใจเย็นค่อยทีนี้
เข้าไปเข้าไปสักวัน
บ่บ่ค่อย ขอโทษใจไร
ข่อยฮู้มาแต่โดนแล้วข่อยบ่ปากซื่อ
ใจเย็นเอ็นไปปานนี้ดอก
โอ้ยเมียเขาก็เป็นตาในเนาะ
ค่อยค่อยค่อยกล่าวดิ
เมียเราก็เป็นคือกัน
จะจะใช้มีดไอ้วุธค่อยค่อยย่าน ทีนี้ขอขอโทษครับพ่อ
นี่นี่เนาะนักบวชเนาะ
โอ้ เขาขอโทษเจ้าอีหลี
โอ้ย
เด้อ
มันสมแล้วก็ข่อยบอกผู้หมีมากราบตีนข่อย เจ้าว่าข่อยเป็นไผเจ้าว่า
เพิ่นว่า
ไปสั่นไปข่อยให้อภัยไป
ขอขอขอกล่าวเจ้าหลายเด้อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเด้อ
มันเอาเพื่อนมาได้ดอก
แม่แม่โอ้เจ้าอยู่เจ้าขอโทษพ่อ ขอโทษเจ้าหลาย
ข่อยฮู้จัก เมียเก่าข่อยคือกัน
บ่โอ้เดี๋ยวเขาจะมาขอนี่นี่นะ
ข่อยทำท่าเสยซื่อๆประการก็คือกันบ่ปากกันก็ได้
ไหน
ลูกเราหั่นแหล้ว เราสิได้หนีจากมื้อนี้ละจะจังเอาเรา เราสิบ่ได้หยังจากข่อยจักเม็ดเลยเราเฮ็ดจังซี่ ไหมข่อยให้อภัย
ขอโทษด้วย
เออ จังขอโทษเอา <coughs> พี่น้องเอ้ยบ่เบิ่งเด้อ ผมไปเฮ็ดหยังล็อกผมถือเหรียญซื้อดอกผ้า ข่อยว่าแล้ววะ น้ำเมี่ยวกันเนาะ เอาละพี่น้อง ทำนี่ละ